ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องประโยคสามส่วน
เอ๊ะ ปลากินแมว กินปลาแมว แมวกินปลา อันไหนถูกนะ คำเหมือนกันแต่ทำไมความหมายไม่เหมือนกัน หนูงงจังเลย
เหมือนจะมีใครกำลังสับสนเรื่องประโยคอยู่นะ
พี่เหมียวมาพอดีเลย ช่วยหนูหน่อยสิ
ได้เลยจ้ะ ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักประโยคกันก่อน ประโยคหมายถึง การเรียงคำให้เป็นระเบียบ และมีเนื้อความครบถ้วนสมบูรณ์ โดยบอกให้ชัดเจนว่า ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ซึ่งประโยคประกอบด้วย 3 ส่วนคือ ประธาน กริยา กรรม ประธานคือผู้ถูกกระทำเช่น คน สัตว์ สิ่งของ กริยาคือการกระทำหรืออาการเช่น การเดิน การกิน การวิ่ง การนอน กรรมคือผู้ถูกกระทำ ไปดูตัวอย่างประโยคกันเจ้าหนู ประโยคที่ 1 ฉันกินข้าว ฉันเป็นประธาน กินเป็นกริยา และข้าว เป็นกรรม ประโยคที่ 2 แม่ซักผ้า แม่เป็นประธาน ซักเป็นกริยา และผ้า เป็นกรรม ประโยคที่ 3 แมวกินปลา แมวเป็นประธาน กินเป็นกริยา และปลา เป็นกรรม
ว้าว เรื่องประโยคไม่ยากเลยพี่เหมียว
งั้นลองฝึกแต่งประโยคจากภาพเหล่านี้ดูนะ
ฉันอาบน้ำ พ่ออุ้มฉัน แม่ทำกับข้าว พี่ปลูกต้นไม้
เก่งมากเจ้าหนู ถ้าเราเรียงประโยคถูกต้อง ประโยคก็จะมีความหมาย สามารถสื่อสารได้อย่างเข้าใจ
หนูเข้าใจแล้ว ประโยคที่ดีต้องมีสามส่วน ประธาน กริยา และกรรม
ครั้งหน้าพี่เหมียวจะพาไปแต่งประโยคสนุกๆกันอีก อย่าลืมฝึกแต่งประโยคจากภาพกันบ่อยๆนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีจ้า
บายบาย